ชุมชนหมู่บ้านคลองตะเคียนพัฒนาเป็นหนึ่งในชุมชนที่ได้รับการอบรมจากหลากหลายศูนย์เรียนรู้วันนี้ชาวชุมชนเริ่มเปลี่ยนวิถีมาสู่กสิกรรมธรรมชาติด้วยการใช้ปุ๋ยหมักแทนปุ๋ยเคมีใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติโรงปุ๋ยชุมชนตั้งขึ้นเพื่อผลิตปุ๋ยหมักใช้ในครัวเรือนสารกำจัดแมลงถูกแทนที่ด้วยน้ำหมักจากสะเดา
เราสมมติเราปลูกพืชผักสวนครัวเงี้ย ต้องการซื้อยาแมลงมาฉีดมาขับไล่มันก็ไปซื้อสารเคมีมาเงี้ยมันก็เพิ่มต้นทุนอีกเลยรณรงค์ให้ใช้สารชีวภาพกัน พวกใบสะเดาหมักบ้างพวกต้นตะไคร้ต้นข่าหรือพวกสารที่ไล่แมลงกันนะ
เมื่อความรู้ด้านกสิกรรมธรรมชาติถูกถ่ายทอดไปยังชาวบ้านนอกจากการหันไปสู่การทำนาอินทรีย์แล้วชาวบ้านยังทำเตาเผาถ่านด้วยถัง200 ลิตรเพื่อเผาถ่านไม้จากเศษไม้ในไร่นาไว้ใช้เองและผลผลิตที่ได้จากการเผาถ่านคือน้ำส้มควันไม้ยังมอบคุณค่ามหาศาลกลับสู่ผืนนา
ไปศึกษาดูงาน เรื่องน้ำส้มควันไม้ทำเตาเผาถ่านเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยมาฉีดไล่ แมลงแล้วก็ป้องกันศัตรูต่างๆ เห็นทันตาเลยฮะ2 ปี 2 ปีเท่านั้นแหละรู้เลยมันดินมันจะร่วนแล้วก็มันจะมีไส้ดุงไส้เดือนขึ้นมาทำให้พืชเจริญงอกงามดินก็ดีขึ้นมาแบบทันตาเห็นเหมือนกัน
จากชุมชนที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานการพึ่งพาตัวเองเมื่อได้รับทราบโครงการชุมชนพอเพียงผลสรุปจากการทำประชาคมจึงเป็นขั้นตอนต่อไปของการต่อยอดผลผลิตจากการทำนาของพวกเขา
ก็พอดีมีโครงการของรัฐบาลช่วยเหลือมาทางโครงการพอเพียงชุมชนพอเพียง ชาวบ้านก็เลย รณรงค์รวมมาประชาคมกันรวมตัวกัน มีมติเป็นเอกฉันท์ซื้อรถนวดคาฟอนมาเพื่อจะลดต้นทุนก็คือลดต้นทุนเพราะอะไร คือสมมติสีราคา25 บาทกระสอบละ25 บาท แล้วก็มีมติในคณะกรรมการหรือชาวบ้านประชุมกันว่าเอาสัก20 บาทนะ อย่างที่เราสีกระสอบละ20 บาทสมมติ 4-5 ปีกองทุนนี้เติบโตขึ้นมาก็ จะมีการปันผลให้สมาชิก
จากการเรียนรู้สู่การพึ่งพาตนเองชาวบ้านคลองตะเคียนพัฒนาลดการใช้สารเคมีลดการพึ่งพาภายนอกหวนคืนกลับสู่แนวทางกสิกรรมธรรมชาตินี่คือความมหัศจรรย์ของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่ไม่ใช่การถอยกลับสู่กสิกรรมดั้งเดิมแต่เป็นการปรับสู่ความสมดุลและใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดเป็นแนวทางการทำกสิกรรมที่เดินไปตามยุคสมัยไม่ล้าหลังไม่ก้าวล้ำแต่พอเพียงและยั่งยืน